สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที พี คนรักดีนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านพักสไตล์รีสอร์ทนะครับ มาพร้อมกับสวนทุเรียนแปลงสวย ต้นทุเรียนสวยด้วยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง มีทุเรียนทั้งหมด สี่ร้อย ต้น มีทั้งหมด สอง รุ่นนะครับ รุ่นที่ให้ผลผลิตแล้วมี สองร้อยห้าสิบ ต้น อายุ แปดถึงสิบ ปี ต้นทุเรียนใหญ่ให้ลูกดกเลยนะครับ ส่วนทุเรียนรุ่นที่สอง อายุ สอง ปี มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ต้น ต้นทุเรียนก็สวยสมบูรณ์นะครับ อีก สามถึงสี่ ปีก็จะให้ผลผลิตทุกต้นทั้งสวนเลยนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ทำการเกษตรลดต้นทุเรียนนะครับ มีสระน้ำทั้งหมด สอง สระ มีสระยาว หนึ่ง สระขนาด สาม งานลึก สิบ เมตรนะครับ แล้วก็มีสระขนาด สอง งานลึก สิบ เมตร อีก หนึ่ง สระ น้ำดีมากนะครับ มีตาน้ำ น้ำไม่เคยแห้ง ไม่เคยขาด ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำไม่พอใช้นะครับ ระบบน้ำระบบไฟเดินไว้เรียบร้อยครบทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นสวนสำเร็จ แล้วก็มีบ้านพักสวยๆแบบสไตล์รีสอร์ทอีกหนึ่งหลังขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นบ้านสองชั้น มีสามห้องนอน สองห้องน้ำ และหนึ่งห้องครัว แบ่งเป็นชั้นนะครับ ชั้นบนมีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ส่วนชั้นล่างมีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และห้องครัวอยู่ทางด้านล่างนะครับ เป็นบ้านสวยพร้อมอยู่ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะครับ สวนทุเรียนแปลงนี้มีเนื้อที่ตามเอกสารนะครับ สิบสาม ไร่เศษๆ ส่วนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ราคาขายไร่ละ หนึ่งล้านบาท ราคานี้หายากแล้วนะครับ ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็ยิ่งสะดวกสบายเลยนะครับ ลงจากถนนคอนกรีตสาธารณะ ต่อด้วยถนนหินลูกรัง เข้ามาถึงสวนทุเรียนก็ประมาณ สามร้อย เมตรนะครับ ปีหน้าก็จะเทถนนคอนกรีต ผ่านหน้าสวนทุเรียนของเราแล้วนะครับ มีโครงการที่จะเทถนนคอนกรีตแล้วนะครับ และก็ยังอยู่ไม่ห่างถนนสุขุมวิทประมาณ สิบ กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน ท่านใดที่สนใจสวนทุเรียนพร้อมบ้านพักสไตล์รีสอร์ทแปลงนี้นะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี และท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่มีที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์ต่างๆที่อยากจะฝากทางทีมงานของเราขายนะครับ ติดต่อทางทีมงานของเราเข้ามาได้เลยนะครับ ทางทีมงานของเราพร้อมที่จะไปรีวิวและลงขายให้ท่านเลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ